คือผักตำดินจ้าพี่น้องผักตำลึงบ้านเรานั่นเองนี่ เราวันน่ะสิขายดีกว่าหมู่ต้นกากะขายดีมากๆเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวจังไดเฮากะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในสวนใหญ่จ้าพี่น้องพอดี สิได้มาตัดผักให้ลูกค้ากันซันเด้มื้อนี้ก็เลยก่อนที่สิตัดผักก็เลยสิมาอัปเดต ในปีนี้ ผักในสวนของปีนี้ที่ไก่ได้ลงไปแล้วไก่ก็พาพี่น้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ่งว่าผลผลิตในตอนนี้ อยู่ในสวนใหญ่ทั้งสองอุโมงค์ใหญ่นั่นสิ เป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอัปเดตในมื้อนี้เด้อจ้าผักนั่นใหญ่บ่ทันลูกค้าจ้าพี่น้องแต่ก็อยากสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าว่า ผักไทยของเฮานั่นสิมีอีหยังแหน่สิอีหยังสิงามแหน่เพราะว่าปีนี้ถือว่า ยากมากๆกับการที่ ปลูกผักเนาะจ้าเพราะว่าอากาศก็หนาวอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้านี่ก็มื้อนี้ก็ถือว่า อุ่นๆแน่แดดก็มีแน่เป็น2-3 ชั่วโมงเนาะจ้าเดี๋ยวจังใดไก่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งในอุโมงค์กันเลยจ้าแล้วก็เบิ่งข้างนอกพร้อมว่าไก่ปลูกอีหยังเป็นของฝรั่งเนาะจ้าไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องไปพี่น้องนี่นำไก่มาเลยจ้า ไก่ก็สิมี พวกอันนี้ก็คือเป็นมะระเนาะจ้าไก่ก็สิปลูกมะระให้เขาขึ้นคานแบบนี้แล้วก็สิเฮ็ดเป็นอุโมงค์ให้แม่จ้าพี่น้องเพราะว่า คันไก่เอาไปไว้ทุกๆปีน่ะไก่สิเอาไว้นำริมนำขอบแบบนั้นแหมแล้วที่นี่ มันบ่สะดวกกับการที่เฮาสิเก็บยอดเก็บใบออกจั่งซี้แหมจ้าแล้วทีนี้มันต้องไปเหยียบไปย่ำ ผักอื่นๆอีกจั่งซี้แหมไก่ก็เลย เฮ็ดเป็นไอเดียปีนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นอุโมงค์ เฮ็ดเป็นให้เขาขึ้นไปนำทางแบบนี้เนาะจ้าแล้วเฮาก็มาจัดแจง พวก ยอดพวกหยังจั่งซี้ใบจั่งซี้ก็ต้องตัดออกเนาะจ้าเพราะว่าเฮาสิได้เพิ่มผลผลิตให้กับมะระของเฮาอันนี้ก็คือเป็นมะระจีนจ้าพี่น้องแต่ ไก่ก็เฮ็ดแบบผสมผสานอีกคือเก่าเพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะจ้าว่าตอนที่เฮาลงไปเฮา ลงเม็ดไปนั่นน่ะมันสิเป็นมะระอิหยังจั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง มันก็สิมีผสมผสานกันแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือผักบุ้งแก้วเนาะจ้ะก็สิเป็นหุ่นๆไปอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องแต่ผักบุ้งเนี่ยไก่ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็เฮ็ด ให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วเนาะไก่ก็สิปลูกไว้ ในดินแบบนี้เนาะจ้ะเพราะว่า ไก่สิให้ใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าไก่กะบ่ได้มีต้นทุนอิหยังหลายเนาะคันเฮาสิลงทุนหลายมันก็คือ มันก็หลายจนเกินไปสำหรับเฮาจั่งซี้แหม ไก่ก็เลย ต้อง เอาลงดินแบบนี้แล้วก็ปลูกในดินแบบนี้แล้วก็หมักดินด้วยมูลสัตว์เยอะๆคือเก่าทุกๆคลิปทุกๆปีไก่ก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะแต่ก็สิเป็นพืช ไก่สิบ่ปลูกพืช อิหยังก็พืชเดียว พืชเดียวแหม หมุนเวียนไก่สิปลูกอย่างเช่นไก่สิปลูก ผักบุ้งจั่งซี้ปีหน้าไก่ก็สิบ่ปลูกผักบุ้งในพื้นที่เดียวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าสารอาหารของผักบุ้ง ผักอื่นเขาก็อยากสิมากินสารอาหารของผักบุ้งแบบนี้แหมจ้ะอย่าง กะเพราจั่งซี้คือกันจ้ะปีที่แล้วไก่ก็ปลูกไปฝั่งทางพุ่นเนาะแล้วทีนี้ไก่ก็มาเปลี่ยนไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์หลายๆแล้วก็เฮาก็เอาผลผลิตของเฮามาลงสวนไก่ก็สิ เฮ็ด ต้นกล้าไว้ก่อนเนาะจ้ะอย่างพวก กะเพราแบบนี้เนาะไก่ก็สิเฮ็ดต้นกล้าเฮ็ดหยังไว้ก่อนแล้วก็พอเขาแข็งแรงแล้วไก่ถึงสิเอามาลงสวนแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องแต่ก็ยังบ่ ทันได้ สดใสอยู่เด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าบางยามมื้อคืนน่ะก็สิมีอากาศหนาวอยู่เนาะจ้ะอันนี้ก็คือเป็น หุ่นแรกๆเลยเนาะจ้ะไก่ก็สิปลูก อันเนี้ยปกติไก่สิบ่ปลูกข้างในเด้จ้ะเพราะว่า ข้างนอกน่ะมันก็ได้ผลผลิตอยู่จั่งซี้แหมจ้ะมันก็ปีนี้ก็เลยทดลองอยากสิปลูกเบิ่งข้างนอกเบิ่งแล้วก็สิได้เอาไปขายก่อนหมู่จั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องก็สิ อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะมะเขือเทศกระดกมากๆเลยนะจ้ะอันนี้ก็คือหุ่นแรกที่ไก่เอามาลงสวนนะจ้ะเนาะอันนี้สิเป็นขาวอันนี้ก็เขาก็สิเอิ้นว่า Snow White นะจ๊ะเนาะสิเป็นสีขาวแต่ก็สิออกมาเป็นสีเหลืองแน่เพราะบางกันก็ปลูกรวมกันเนาะจ้ะนี่ก็ดกมากๆเลยคือกันจ้ะนี่ข้างนอกก็มีเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเพราะว่าคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยาวจักหน่อยเพราะว่าผลผลิตมันหลายมากๆเลยจ้ะพี่น้องก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง เรื่อยๆอันนี้ก็คือกะเพรากำลังสิตั้งโตได้เนาะจ้ะกะ ทุกคนก็สิถามถึงกะเพรามากๆเลยกะเพราปีนี้ถือว่ายากมากๆเลยจ้า นี่อันนี้ก็คือมะระจีนนี่เฮาเข้ามาแล้วมันก็สิเป็น นี่ มันก็สิเป็นร่มเงาให้เฮาเด้อจ้ะแล้วการดูแลรักษาเนี่ยมันก็สิง่ายกว่ากันจั่งซี้แหมไก่ก็เลยต้อง ตัดแต่งกิ่งให้เขาได้ สะอาดสะอ้านขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มผลผลิตของเฮาแล้วก็ยอดจั่งซี้ไก่ก็สิตัดง่ายให้ลูกค้าเนาะจ้ะเนาะไก่ก็สิขายมะระเนี่ยไก่ก็สิขายโลละ20 บาทคันเป็นกำกำละ2 บาทเด้อจ้าคันผู้ใดอยากสิกินยอดแต่ตอนนี้ก็คือคิวยาวมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะก็มีแต่ยอดอวบๆยอดอวบๆแบบนี้ไก่ก็สิให้เขาขึ้นฮ้านขึ้นเรื่อยไปเนาะจ้าอันนี้ก็คือ โซนนี้ก็สิเป็นกะเพราเนาะอันนี้ก็สิเป็นปีนี้ก็ถือว่างามมากๆเลยนะจ๊ะปูน้ำถึงทั่วฝักยาวของเขากะถือว่าดีมากๆก็ออกดอกออกหยังแล้วนะจ๊ะกะรออีกจักน้อยนะจ๊ะพี่น้องอย่าพึ่ง กะรออีกจักน้อยก็จะได้กินผลผลิต แล้วคือกันเนาะจ้ะกะสิค่อยๆเฮ็ดไปจ้ะพี่น้องเพราะว่าก็เป็นสวนน้อยๆดอกบ่ได้สวนใหญ่แต่บางคนเพิ่นก็อยากสิ ซื้อเนาะอยากสิซื้ออยากสิหยังจังซี่แหมไก่กะ เป็นคิวๆไปเนาะจ้ะบางคนเพิ่นกะ จองมาโดนโดนแล้วแหมจ้ะพี่น้องเขาก็ต้องเอาให้คนที่เพิ่นจองมาก่อนเนาะทุกคนก็สำคัญสำหรับไก่เบิดเลยแต่ ก็ต้องเป็นคิวๆไปแบบนี้แหมจ้ะพี่น้องเพราะว่าไก่ปลูกอ่ะมันมีแค่2อุโมงค์หนึ่งแล้วไก่ก็ขายออนไลน์พร้อมจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือ ผักปังของเขาผักปังยอดเนาะจ้ะพี่น้องผักปังยอดกะ งามมากๆคือกันจ้างามทุกอย่างเลยผู้หลักไก่ปลูกยาวเลย เพิ่นลูกค้าเพิ่นบ่ได้เอาแค่ โล2โลได้จ้ะพี่น้องเพิ่น เอาเทื่อละ5โลขึ้นไปเลยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิปลูกหลายจักหน่อยก็คือเป็นผักปังแซ่บพี่น้องเอาไปกินกับลวกกินกับป่นเอาไปนึ่งก็ใส่กับปลาพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดอวบๆมีแต่ยอดงามๆจ้ะอันนี้ก็คือผักปังเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นผักอีตู้พี่น้อง ผักอีตู้เนี่ยก็พึ่งแต่งามเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทุกคนเพิ่นก็สิอยากได้ผักอีตู้ทุกอย่างกำลังงามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ก็ ทุกอย่างแต่ก็ต้องเป็นคิ้วๆไปเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สั่งมาหลายคือกันจ้า อันนี้ก็ผักตำนินบ้านเฮาจ้ะพี่น้องผักตำนินบ้านเฮาก็ตัด เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะตัดเรื่อยๆ ว่ากำลังเลื่อยแล้วจ้ะพี่น้องกำลังสิตั้งโตได้เนาะจ้ะเนาะทุกอย่างก็เริ่มที่ นี่อันนี้ก็สิเป็น ผักแมงลักอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องก็กำลังงามคือกันจ้ะอันนี้ก็ ผักซีบ้านเฮาเนาะผักซี อันนี้ก็สิเป็นถั่วกำลังสิออกดอกจ้าพี่น้องออกดอกออกผลคือกันจ้านี่ออกดอกแล้ว แล้วก็สิออกหมากเลยจ้าพี่น้องแต่ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยคือเก่าจ้าพี่น้องทุกอย่าง ผลผลิตของเฮา ผลผลิตของเฮาตอนนี้ก็คือว่าต้องใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ผักไทยของเฮาน่ะต้องใช้เวลามากๆเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็ต้องใส่ใจมากๆเลยจ้ะ นี่ก็มาตัดใบ2รอบ3รอบแล้วก็ยังแตกยังงามคือเก่าจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นมะระจีนมะระจีนอีกคือเก่าเพราะว่ามะระกินขี้นกอ่ะก็สิปลูกไว้ทั้งฝั่งอุโมงค์หนึ่งเนาะ อีกอุโมงค์หนึ่งทั้งพุ่นจ้ะอันนี้คือเป็นมะระจีนนะจ้ะเนาะผู้ใดที่ รอคอยรอสักหน่อยนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็กำลังสิออกมาแล้วจ้ะพี่น้องตื่นเต้น ผลผลิตทุกอย่างก็กำลังสิงามเริ่มสิงามอันนี้ก็สิเป็นพริก อันนี้ก็สิเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นพริกกะเหรี่ยงหลายสายพันธุ์คือเก่าจ้ะพี่น้องไก่ก็เอามาปลูกไว้ ทุกอุโมงค์เลยจ้ะเพราะว่าพริกนี่ขายดีกว่าหมู่เนาะคนไทยเฮาเพิ่นก็สิมักกินผัก กินผักกินพริกเนาะจ้ะเนาะกินพริกกิน <laughs> นี่ แล้วก็ข้างนอกก็สิเป็นพู้นล่ะเบิ่งหญ้าดูพี่น้องไก่บ่ทันได้มาเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็เสียหญ้า เสียหญ้า แน่อันนี้ก็คือว่าเสียแล้วเด้จ้ะพี่น้องอันนี้คือเสียแล้ว นี่อันนี้ก็สิเป็น สีม่วงเนาะกำลังสิงามก็สิเอาหญ้าออกก็สิงามคือเก่าจ้ะพี่น้องอันนี้สิเป็นสวนของ บักอือดอกจ้ะพี่น้องบักอือฝรั่งบักอือไทยเฮาก็อยู่ทั้งพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็มาเสียหญ้าได้หญ้าให้เป็นล็อกๆไปแบบนี้แหมจ้ะพี่น้องนี่ละจ้า นี่อันนี้ก็คืออุโมงค์แรกนะจ๊ะอุโมงค์แรกก็คือ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกอุโมงค์หนึ่งนะจ๊ะกะอุโมงค์ใหญ่กว่าอุโมงค์นี่จักหน่อยหนึ่งหั่นละจ้ะพี่น้องก็บ่ได้ใหญ่หลาย ดอกแต่เฮาก็สามารถที่สิปลูกผักไทยของเฮาอยู่ในอุโมงค์นี้ได้เนาะจ้ะเนาะอุโมงค์ได้ เพราะว่าไก่ก็สิปิดบัดพอ ฮ้อนจั่งซี้ไก่ก็ต้องเปิดอุโมงค์ให้เขาได้รับอากาศ ถ่ายเทได้จ้ะพี่น้องคันบ่เปิดน่ะเขาก็สิหายใจบ่อิ่มคือกันเฮานี่ล่ะแล้วก็ลวกตาย พร้อมจั่งซี้นะจ้ะเนาะ นี่ก็เริ่มสิงามแล้วจ้ะ ทุกอย่างตอนนี้ก็เริ่มที่สิเก็บผลผลิตแน่แล้วก็สิพวกยอดมะระยอด กับผักบุ้งอิหยังจั่งซี้ก็เริ่มที่สิ เนี่ยอันนี้ก็คือน้ำหมักของไก่เนาะไก่ก็สิหมักไว้เป็นหมักเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือ มูลสัตว์ที่ไก่หามาได้แล้วไก่ก็สิเอามาหมักเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ซุกินี่ที่ไก่ได้พาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็ออกลูกออกผลจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิเอาไปขายตลาดนัดมื้ออื่นกันจ้ะทุกอย่างเลยจ้ะก็ออกผลผลิตให้เฮาได้เก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิมีนิดๆน้อยๆเนาะจ้ะนี่ก็บ่ทันได้ดกปานใดแต่ไก่ก็ ปลูกเป็นหุ่นๆไปเนาะจ้ะอันนี้ก็คือหุ่นแรกแล้วก็หุ่นต่อไปก็สิเป็นยาวไปทั้งพุ่นจ้ะพี่น้องก็สิมีสีเหลืองสีเขียว แล้วก็อันนี้ The Round Crochet อันนี้ก็คือซุกินี่ The Round One น่ะสิขายดีกว่าหมู่ต้นกล้าก็ขายดีมากๆเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดเฮากะข้างนอกก็สิเป็น พวก อันนี้สิเป็นสีขาว ต้นหอมอันนี้หอมสีขาวก็สิปลูกเป็นอย่างละนิดละน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า พื้นที่ก็อยากให้มันเป็นสวนผสมผสานที่สุดเนาะจ้ะให้ได้ปลูกหลายๆอย่างแล้วอยู่ใน ร้านของเฮาเนาะไก่ก็สิไปขายตาม market จั่งซี้ไก่ก็สิให้มันมีหลากหลายคือจั่งทุกๆปีที่ไก่พาพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอนั่นล่ะจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบีทรูทแครอทเนาะจ้ะแครอทก็ลงไปเพิ่มอีกแล้วเนาะจ้ะเพราะว่าเอาเม็ดเก่ามาลงก็บ่เกิดเนาะจ้ะ อันเม็ดใหม่ซื้อมาก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็สิเป็น onion spring onion เนาะอันนี้ก็คืออันต้นหอมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ให้เขาใหญ่จักหน่อยก็สิมาถอนหญ้าเด้อจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งข้างในกันอีกอุโมงค์หนึ่งเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็น มะเขือเทศอันนี้รุ่นที่สองอันรุ่นแรกไก่ก็ไปไว้ในอุโมงค์จาก2 3ประมาณ4-5ต้นนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเขาก็ออกผลผลิตแล้ว อยู่ข้างนอกนี่ไก่ก็สิเฮ็ดคานให้แฟนไก่เลาก็สิเป็นผู้ building ให้ไก่เนาะไก่ก็สิเฮ็ดอยู่กับแฟนไก่สองคนได้จ้ะอันนี้หน้าที่ของเขาหน้าที่ของเรานั่นก็คือเป็นผู้ building แหมเขาเอิ้นหยังก็ building ผู้เฮ็ด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ไก่แหมผู้อัน ประกอบอิหยังให้ไก่จั่งซี้แหมจ้าไก่ก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ building กับผู้เป็นอันอย่างพวกไม้พวกหยังจั่งซี้เลาก็สิเป็นผู้เฮ็ดให้ไก่อย่างคานจั่งซี้อย่างจั่งซี้เลาก็สิเป็นผู้เฮ็ดให้ไก่บัดพอหน้าที่เลาเบิดแล้วเลาก็ เฮ็ดอย่างอื่นแล้วก็ตัดหญ้าตัดหยังจั่งซี้ล่ะจ้าอันนี้ก็คือเป็นบักเขือเทศเนาะบักเขือเทศที่ไก่พาพี่น้องเฮ็ดคลิปวิดีโอน้อยๆให้เบิ่งแล้วหรือว่าก็ ใหญ่ก็มีแล้วเนาะจ้าไก่ก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้องแล้วก็ไก่ก็สิเฮ็ดมัดเสามัดหยังให้แบบนี้เนาะไก่ก็สิมัดให้เขาขึ้นเนาะ ขึ้นนำแบบ ไปเพราะว่าคันเราบ่เฮ็ดขึ้นไปเห็นบ่จ้าพี่น้องบัดพอเราตัดแต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็สิยาวไปเรื่อยๆเด้อจ้าแล้วซุมกิ่งซุมหยังจั่งซี้ไก่ก็ต้องมาตัดอีกเด้อจ้าพี่น้องใบใหญ่ๆจั่งซี้ไก่ก็ต้องมาตัดอีกจ้าพี่น้องนี่ก็คืองานอยู่ในสวนนี่สิเป็นแบบ งานที่บ่แล้วเป็น <laughs> บ่แล้วเป็นเนาะจ้าพี่น้องเนาะคันเราปลูกพืช กินหน่วยกินหยังจั่งซี้มันก็สิ ผักแบบเนี้ยมันก็สิงานก็สิบ่แล้วเป็นแต่ก็พอดีไก่ก็เฮ็ด full time เฮ็ดแบบเต็มเวลาเลยเนาะจ้าเนาะไก่ก็เลยบ่ได้ซีเรียสหม้องหั้นไก่ มีงานหม้องใดไก่ก็ไปเฮ็ดหม้องหั้นก่อนจั่งซี้แหมจ้าอันนี้ก็คือเป็นไก่มีสอง สามอยู่บ้านนั่นล่ะแต่อยู่บ้านน่ะไก่บ่ปลูกไก่ปลูกพริกแล้วเนาะจ้า นี่ไก่ก็สิเฮ็ดไว้แบบเดียวกันเลยจ้าแล้วก็กำลังงามทุกอย่างทุกอย่างกำลังงามมากๆเลยจ้าพี่น้องเพราะว่าแดดอะมา2-3ชั่วโมงนี่คันมานั่นน่ะคือว่า เขาสิงามมากๆเลยจ้านี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งในอุโมงค์นี่ อันนี้ก็คือยอดบักอื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่ทุกอย่างเลยจ้า อู้หูเบิ่งดูปัวมันฮ้อนอีหลีเด้อจ้าพี่น้องคันได้ฮ้อนน่ะยามมื้อเว็นนี่ก็สิเข้ามาบ่ได้เลยจ้า นี่อันนี้ก็คือเป็นบักอื้อบึงกาฬของเฮาเนาะแล้วก็ที่ไก่เก็บพันธุ์เองก็ เริ่มที่สิงามแล้วจ้าพี่น้องว้าว ทุกอย่างเลยจ้าพี่น้องนี่งามแล้วก็เป็นอุโมงค์ให้ไก่พร้อมพัว พุ่นล่ะแล้วก็ดอกหมากกำลังสิมาเนาะจ้าเนาะหมากกำลังสิมาพอไก่ตัดแต่งกิ่ง เปิดเพราะเฮาตัดใบตัดหยังออกนะพี่น้องเขาก็สิฟ้าวที่สิออกได้เพราะว่าเขาคือจังแบบย่านเขาสิตายจังซี่แหมเขาก็ต้องฟ้าวออกลูกออกหยังจังซี่เนาะนี่ก็คือในอุโมงค์จ้าสะออนพี่น้องก็เข้ามาบ่ได้ก็สะออนบัดนั้นอันนี้คือขั้นที่สองอันนี้ก็สิเป็นรวมมิตรนะจ้าอันนี้ก็สิเป็นบวบงู บวบงูนี่ก็สิเอาขึ้นคานนี่เนาะแล้วอันนี้ก็สิเป็น อันนี้สิเป็นน้ำเต้าเนาะจ้ะน้ำเต้าก็ออกลูกเลยเด้จ้าพี่น้องนี่เด้ แต่บ่รู้สิติดลูกบ่บุน้ำเต้าก็ออกหลายเลยจ้ะเพื่อดกมากๆเลยก็หวังว่าเขาสิติดลูกให้เฮาเนาะจ้ะเพราะว่าปีนี้คือเป็นปีแรกของไก่เลยเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะจ้าว่าสิเป็นแบบใดแต่ทุกอย่างก็เริ่มที่สิ ติดลูกติดหยังแล้วล่ะจ้าแล้วก็อันนี้ก็คือพริกเนาะจ้าพี่น้องเนาะพริกของไก่นี่หลายคือเก่าจ้าพี่น้องเพราะว่าพริกไก่อะไก่ คือแบบมันบ่พอกันแหมคันเพิ่นได้มาซื้อของเฮาแล้วน่ะมันบ่พอกันซั่นเด้ไก่ก็เลยต้องลงหลายๆแล้วอุโมงค์เนี่ยไก่ว่าไก่สิลงตั้งแต่พริกอย่างเดียวได้จ้ะพี่น้องบ่อยากลงอย่างอื่นเลยเพราะว่า ลูกค้าพริกของไก่นี่หลายคักหลายมากๆเลยแต่เขาก็อยากปลูกอย่างอื่นไปพร้อมจังซี่แหมจ้า นี่แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น ผักบุ้ง ผักบุ้งผู้ใดที่เพิ่นจองมาเนาะจ้ะแม่เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะสำหรับมันคิวมันยาวหลายเนาะคิวมันยาวหลายแล้วมันก็ บ่พอกันแม่จ้ะพี่น้องไก่ก็ต้องรอให้เขาได้ใหญ่ได้อัน ใหญ่ไปอีกก้อนจังซี่แหมไก่ก็เอาใส่น้ำแบบนี้จ้ะพี่น้องเอาใส่น้ำใส่ปุ๋ยหมักไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์คือเก่าจ้ะพี่น้องไก่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังมากมายเลยจ้ะไก่ก็แค่มาหดน้ำเนาะน้ำปีนี้ก็ถือว่าสิแพงอยู่เพราะไก่หดหลายหลายจ้ะพี่น้องไก่อยาก ทุกอย่างไก่ก็อยากให้ได้ผลผลิตดีแล้วก็ในการดูแลของเฮามันก็สิคือขาดน้ำบ่ได้จังซี่แหมจ้ะพี่น้องอันนี้คือเป็นมะระขี้นกมะระขี้นกก็เริ่มที่สิออกแล้วจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิมาตัดยอดตัดหยังให้เพิ่นเนาะ ผู้ใดที่เพิ่นจองมาก็อย่าฝ่าวเด้อจ้าพี่น้องเนาะเพราะว่าไก่ก็มีแค่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องไก่ปลูกสวนผสมผสานเฮ็ดน้อยๆบ่ได้เฮ็ดใหญ่จ้าพี่น้อง คันเข้ามาแล้วก็ อย่าสิว่าไก่เด้อคันบ่ทันได้ได้ผลผลิตก็ได้ทุกคนนั่นล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าผักในหน้าร้อนเนี่ยมันสิมาเรื่อยๆอยู่แบบนี้แหมจ้าอันนี้ก็คือเป็นพริกจ้าพี่น้องอันนี้เป็นพริกคือเก่าแล้วก็เป็น ผักตำนินจ้าพี่น้องเป็นพริกนี่ สวยงามกำลังสิออกดอกคือกันจ้านี่ ทุกอย่างเลยทุกอย่างกำลังสิงามกำลังสิซัดขึ้นเนาะจ้าอันนี้ก็คือเป็นพริกกะเหรี่ยงคือเก่าจ้าพี่น้องพริกกะเหรี่ยงที่แซ่บ ที่สุด ในโลก ที่สุดในโลกเนาะจ้ะเนาะกะทุกอย่างผักตำนินผักหยังไก่ก็สิมาเก็บให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สั่งมาหลายๆเนาะจ้ะ ไก่ก็อยากสิให้ทุกๆคนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องพี่น้องก็อย่าพึ่งว่าไก่เด้อถ้าคันชัวเข้ามาแล้วเข้ามาตามแล้วมันบ่ได้ตามที่แบบอยากสิสั่งจังซี่แหมจ้ะพี่น้องเพราะว่าไก่ก็เฮ็ด ตามออเดอร์ไปก่อนผู้ที่เพิ่นจองมาจังซี่แหมจ้ะอันนี้ก็สิเป็น นี่เด้มันก็ได้แล้วเด้ นี่จ้ากำลังเริ่มที่สิออกแล้วเนาะนี่ กำลังสีงาม จ้ะพี่น้องเดี๋ยว ก็สิมาตัดแต่งกิ่งให้เขาแล้วก็มาตัดยอดให้ลูกค้า ตัดดอกตัดยอดเนาะจ้ะเนาะยอดของไก่ นี่ก็เป็น อุ้ย นี่ก็สิเป็น ผักกัน โหระพาเนาะจ้ะก็เฮ็ดสาวทำสาวให้แก่ไปแล้ว หลายรอบแล้วเนาะจ้ะเนาะกะมื้อนี้ก็สิมีออเดอร์มาอีกจ้ะพี่น้องนี่กำลังงาม สวยงามพระราม8เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือ เป็นอุโมงค์ที่2เนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านก็พาพี่น้องไปเบิ่งแล้วเนาะจ้าก็อยู่นี่ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดมาอัปเดต ผักให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเนาะจ้ะเนาะอันที่ลงไปแล้วอันบางคนเพิ่นก็ซื้อ พันธุ์น้ำไก่ไปจังซี่แหมจ้าปีนี้ก็ ถือว่า ยากแน่จักหน่อยเด้อจ้าเนาะก็ นี่ล่ะกับผลผลิตของเฮาอยู่ในสวนมันก็สิช้าแน่จักหน่อย ก็ พี่น้องก็ที่เข้ามากะอย่า ใจร้อนหลายเด้อจ้าใจเย็นๆจักหน่อยแหน่ก็ใจร้อนคือกันจ้าพี่น้องก็อยากให้พี่น้องได้กินผัก ผักบุ้งอยากกินให้กินพริกให้กินยอดมะระแต่ ยอดมะระ ก็สิเป็นคิ้วๆไปเนาะไก่ตัดรุ่นนี้แล้วก็สิรออีกอาทิตย์นึงจังซี่แหมให้เขาได้แตกได้หยังแหมจ้าพี่น้อง คือว่า คัน เธอได้ คันลูกค้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจองมาแล้วนั่นน่ะก็คือไก่ก็ต้องเฮ็ดเป็นคิวๆไปสำหรับผู้เพิ่นจองมาใหม่ผู้เพิ่นจองมา ก่อนจังซี่แหมจ้าพี่น้องนี่ละจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเราก็สิไปตัดพวกผักมะระพวกอันอีหยังอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะกับมีออเดอร์มาหลายคือกันจ้าพี่น้องแต่ก็เป็นคิวๆไปเนาะจ้าพี่น้องนี่ถือว่ายากสุดๆสำหรับ farmer เนาะจ้าเนาะสำหรับ คนที่ปลูกผักกินปลูกผักกินปลูกผักขายคือไก่นี่ละจ้าพี่น้องก็ต้องใจเย็นๆมากๆเลยถึงสิได้ผลผลิตเนาะจ้าเดี๋ยวจังใดไก่ก็สิพาพี่น้องไปตัดว่ามื้อนี้ไก่สิตัดผักอีหยังแน่เนาะจ้าคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปยาวจักหน่อยเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปตัดผักจ้ายังยอดมะระสิไก่ก็สิตัดให้ลูกค้ากันเนาะจ้าไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง
นี่ก็คือโหระพาของเฮาเนาะที่ไก่ได้ปลูกไว้แล้วก็มื้อนี้ก็มีออเดอร์2กิโล3กิโลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องก็สิตัดให้เพิ่นมื้อนี้ก็ถึงตัดไปก็รดน้ำไปคือเก่าจ้ะ มีหลายอย่างมีหลายหน้าที่เฮ็ดงานสวนนี่เป็นอิหยังที่แล้วบ่เป็นเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวก็เฮ็ดอันนี้อยู่จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องแต่มื้อนี้ก็มีออเดอร์มา ไก่ก็สิตัดคันยามมื้อเว็นจั่งซี้ไก่ก็สิเข้าอุโมงค์บ่ได้จ้าไก่ก็สิมาเข้าในตอนเช้า น้อยตอนเช้าเลยตี 4ตี 5เลยจ้าพี่น้อง แล้วก็ยามมื้อแลงไก่ก็สิมาตอน5โมงแลง4โมงถึง5โมงแลงก็จนถึง บางเที่ยก็พู้นละ3ทุ่มจั่งค่อยได้กลับบ้านเนาะจ้าพี่น้องก็รดน้ำไปนำจ้า ไก่ก็สิรดเอาลงพื้นเนาะจ้าเพราะว่าไก่ปลูก ในอุโมงค์เนี่ยไก่ก็สิ เฮ็ดพื้นที่ให้มันได้ประโยชน์ที่สุดนะจ้าพี่น้องไก่ก็สิเอาลงดินแล้วก็ไก่ก็ปลูกรดเองเด้อจ้าพี่น้องบ่มีสายยางสายน้ำสายหยังเนาะจ้าเพราะว่าก็บ่ทันได้มีงบเดี๋ยวขายผักก่อนนี่ล่ะจ้าพี่น้องสิได้เฮ็ดน้ำ เป็นน้ำหยดคือเพิ่นเนาะจ้าก็สิมีโหระพาแล้วก็มีตำลึงของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้ไก่ก็สิเก็บผักตำลึงหรือผักตำนิลบ้านเฮานั่นเองเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มที่สิได้เก็บแล้วจ้า
คือผักตำลิ้นจ้าพี่น้องผักตำลึงบ้านเรานั่นเองนี่ มื้อนี้ก็ได้โลนึงแล้วจ้าพี่น้องเนาะนี่นะจ้า นี่จ้าผักตำลิ้นบ้านเฮาจ้า อ่อนๆเลยจ้าพี่น้องนี่ เอามาฝากพี่น้องกันจ้า นี่ละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตสวนใหญ่ที่เขาได้ลงผัก อีหยังต่างๆไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าทุกอย่างก็เริ่มที่จะเก็บผลผลิตแล้วก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าคันผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ้าฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ Kai thai in uk channel เพื่อสิได้มีคลิปดีๆมาฝากพี่น้องอีกแล้วก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าจ้าจังใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ